สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องขวัญแชนแนล ในรายการขวัญอยาก react วันนี้นะคะ ขวัญจะพามา react The Mask ลูกไทยนะคะ วันนี้พี่ขวัญจะพามา react The Mask ลูกไทยนะคะ หน้ากากนักร้องนั่นเองนะคะ EP ที่ 3 ของเราแล้วนะคะ ที่เราทำการ react มานะคะ วันนี้เราจะมา react หน้ากากบั้งไฟนั่นเองนะคะ เราไปชมกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดคอมเมนต์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะว่าคนนี้หน้ากากนักร้องคนนี้คือใครนะคะ ว่าหน้ากากบั้งไฟนี้คือใคร เราไปชมกันได้เลยจ้า
นี่ก็อีสานอีกแล้วฮะ
บั้งไฟไง
ตำนานพื้นบ้านทางภาคอีสานสู่ประเพณีบุญบั้งไฟที่ถูกจัดขึ้นเพื่อบูชา
สวยงามสวยงาม
อยากไปดูมากเลยหนูอยากเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้ง
ชาวบ้านมีความเชื่อว่า หากหมู่บ้านใดไม่จัดงานบุญบั้งไฟบูชาฝนก็จะไม่ตกต้องตามฤดูกาล
โหสวยเชียวโอ้โห
อาจจะก่อให้เกิดภัยพิบัติกับหมู่บ้านได้ และด้วยที่ผมเกิดและเติบโตจากอีสานซึมซับวัฒนธรรมนี้ได้เป็นอย่างดี
แสดงว่าเขาเป็นคนอีสานจริงเนาะ
เข้ามานั่ง react ด้วยเลยไหมล่ะ มา
ผมจึงอยากนำเสนอความสวยงาม
น้องไมแอมอยากดูนะคะว่า
และความศรัทธา ของมรดกทางวัฒนธรรมให้ทุกคนได้เห็น
หน้ากากนักร้องคือใคร
ที่จะถูกถ่ายทอดผ่านเสียงของผม
โอ้ยจะนอน
และประกอบการให้กลายเป็นบทเพลงที่ใครฟังแล้วจะต้องหลงรักในตัวผม
มาแล้ว
และทุกคนจะได้เห็นว่าบั้งไฟของผมจะพุ่งทะยานไปสู่จุดสูงสุดในการต่อสู้ในครั้งนี้
ว้าว
ชุดสวยมาก
โอ้เทศกาลนี้อยากไปมากเลยนะ
เนาะเขาบอกอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าประเพณีบุญบั้งไฟนี่นะฮะเป็นงานประเพณีท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของชาวอีสาน
ค่ะ
คือเขาจะจัดกันก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูทำนา
ดังไปว่า
เพื่อเป็นการขอฝนกับพญาแถน
ค่ะ
นะฮะซึ่งก็เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาวอีสานละฮะ
เป็นวัฒนธรรมประเพณีทางอีสานนั่นเองใช่ไหมครับผมเคยไปดูตอนเด็กคุณแม่พาไปดู
ใช่
ถือว่าชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งอยากไปเห็นด้วยตาตัวเอง
เออ
ควรจะไปครับอ่ะมาถึงรายการนี้ครับ มาดูผลงานของเขาก่อนครับ หน้ากากบั้งไฟจะใช้เพลงวันที่ไม่
น้องมาแอมมา ต้อนรับน้องมาแอมค่ะ สวัสดีแฟนคลับก่อน สวัสดีค่ะ <laughs>
จะนอนแล้วอยากดู
จากคุณเสถียรทำมือครับ ถ้าพร้อมแล้วปรบมือครับหน้ากากบั้งไฟ
เนี่ยท่าครูเต้ยอ่ะ ใช่หรือเปล่า
ขึ้นมาก็ใช่เลย
โอ้ย โอ้ยฟังเสียงคือ ฟังเสียงอ่ะ ฟังเสียงครูเต้ย
<laughs> ขึ้นมาก็ใช่เลย
เอ้ยตายแล้ว ใครคิดว่าใครคุณคิดว่าใครคะหน้ากากบั้งไฟคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ไปชมกันต่อค่ะ
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องเปียง เสียงเสือกวาวดัง บ่ทันได้ขึ้นถึงฟ้า
ละ
กูหน้ากลางเวหา ทลารองยังลองโล
อุ้ยดูท่าดูท่าอุ้ยท่าครูเต้ยอ่ะ
ง น้ำตาคงอาบไหลย้อย แม่นสิคอยเล่นถนอม คนเคียงคู่สุดไม้ปอง ต้องมาจากคือเสือกวาว ขาดคนของมันอุกเอา ได้แต่คิด ได้แต่คิดเอ่ย
อุ้ยเสียงเนี่ยเอกลักษณ์มากเสียงเนี้ยครูเต้ยอ่ะ
ไม่คล้ายได้ไงอุ๊ย ไม่คล้ายได้ไงครูเตยเนาะ
อืม
ครูเตยที่แท้ทรู
จะมีไว้ทำไมท้องฟ้า หากเธอไม่
ชัดเจน
ชัดมาก
มา มองดาวด้วยกัน
กรรมการจะทายถูกไหมอะเอาจริง
ไม่มีก็ได้ป่าซอยตรงนั้น หากเธอลืมวันเคยเดินร่วมทาง
เสียงนี้เลยใครล่ะ ดีเจนุ้ยใคร ครูเต้ย
จะมีไว้ทำไมถนน หากเธอไม่สนมาเดินเคียงข้าง
แต่ชุดสวยมากเลยเนาะ
เมื่อเธอเลือกคนผู้มาที่หลัง โลกนี้ทุกอย่าง
เนาะชุดแบบเลิศมากเป็นได้
เหมือนสิ้น
แปลว่ากรรมการรู้แล้วว่าใคร
ความหมาย
เป็นลูกทุ่งอินดี้ใช่
โอ้
เนี่ย อันนั้นน่ะแบบดูท่าคือแบบ
เมื่อไม่มีเธอ เหมือนเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไว้วัน ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ รักเธอเพียงนี้ ยังทิ้งลง ฉันคงรักใครอีกไม่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดถึงแต่เธอเท่านั้น
ดูผมกันสิดูผมยังเป็นเพชรๆเลยอ่ะ
โลกคงเหงา นับจากวันนี้ ในเมื่อไม่มี
เสียงหลบเสียงอะไรเหมือน
เธอเคียงข้างกัน
ครูเต้ยทั้งนั้นแหละครูเต้ย หืมครูเต้ย 1,000,000%
คงเดียวได้หมดไฟสิ้นฝันเพราะว่าใจนั้น รักใครไม่ได้ อีกเลย โอ้
อุยท่าดูท่า
ยน้อ
คือเหมือนไหมไทยไทยละทา
โอ้ยละว่า อีนางเอ๋ย
ดีเจนุ้ยเคยร่วมงานกับ ครูเต้ยอ่ะเพลงอันเนี้ยพรหมจารีอ่ะ น่าจะจำได้น่าจะจำน้ำเสียงได้ดิ จริงนะ เฮ้ย ตบมือ
เมื่อไม่มีเธอ เหมือนเก่า
โอ้
ใจเหงา ก็เริ่มไว้วัน ชีวิตขาดคน
พี่หอยแต่งตัวอะไรอ่ะ
ร่วมฝัน
แรง
สิ้นแร งใจ
ใจ
โอ้ รักเธอเพียงนี้ ยังทิ้งลง ฉันคงรักใครบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดถึงแต่เธอเท่านั้น โลกคงเหงา นับจากวันนี้ ในเมื่อไม่มีเธอเคียงข้างกัน คงเดียวได้หมดไสิ้นฝันเพราะว่าใจนั้น รักใครไม่ได้ อีกเลย
อุ้ยชุดดูท่าอือหือ ถ้าจบยังยืนยังหล่อเลยโคตรหล่อเอ้ยหล่อจริง
ไอ้หุ่นบางมาก
ขอเสียงปรบมือให้หน้ากากบั้งไฟครับ
อืมเออ
หน้ากากสุดท้ายครับสำหรับคืนนี้ ฟังเสียงฟังลีลาการร้อง
ท่าว่าย
ใช่
เพลง คุ้นๆไหมครับคณะกรรมการดูจากโชว์นี้แล้ว
แหมพี่กันดูมั่นใจยังไงก็ไม่รู้
ผมก็เดาของผมนะผมก็เดาของผมมีชื่อของผมอยู่เหมือนกัน
ไม่ได้แค่ร้องนะท่าเขาที่ออกมามันทำให้รู้สึกแบบทำให้นึกถึงเขาได้
ใช่ ใช่
แค่ชุดนะทะลุออกมาเลยนะว่าแบบภายใต้ชุดเนี่ยเป็นยังไงทรงผม
ใครใคร เอาเลย กรรมการจะทายถูกกันไหม
เออ
ท่าโพกหัว แต่งตัวท่ายืนอะไรเงี้ย
ผมว่าเราน่าจะคิดใกล้ๆกัน
อ๋อ
แล้วคุณเต้ย
แล้วคนนี้นะคะก็คือเป็นนักร้องอาชีพแน่นอน
จริงคุณเต้ยชอบพกหัว
ครับ
อ๋อ
แล้วก็เสียงลูกคอเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นหนุ่มอีสานแน่นอนอันนี้ของแท้เขาไม่ได้หลอกเรา
พกห้า
คนอีสาน
แล้วก็มีความร็อกแต่จะมีความอินดี้ในตัวด้วย
อืม
ดูสิมันรวมกันขนาดนี้จะเป็นใคร
อืม
ใช่ไหม
ทำอะไร
เหมือนคุณฝีข้างหลังก็กำลังครุ่นคิดอยู่
มาทำอะไรอ่ะ
คุณกำลังนึกว่าเขาคือครูเต้ยใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
เขารู้ได้ยังไง
ไอ้ทรงผมที่อยู่บนหน้ากากน่ะมันคือทรงผมของครูเต้ยใช่ไหม
จะมีที่คาดอยู่อย่างนี้นะ
ทำไมเก่งอย่างเงี้ย
พี่ก็เคยทายชื่อเขานะ
คิ้วเหรอนั่น
ใช่ผมทายมาตลอดหลายๆครั้งที่คุณร้องแบบอีสาน
คิ้วคิ้ว
อ๋อ
แต่คราวนี้
แอนต้อง ไม่แอนต้องทาอย่างนี้นะที่หลังอ่ะเพราะว่าจะได้ไม่หัวเถิก
โอ้ย
ไม่ใช่เหรอ
มันชัดเจนขนาดนี้
เขาเป็นนักร้องอินดี้เหมือนกัน
อ๋อ
เพราะเมื่อกี้หอยทายใครอ่ะ
แต่นักร้องผู้นี้
หอยทายใครอ่ะ
พูดไปหัวเราะไปพูดไปมีความสุข
นักร้องคนนี้เนี่ยจะทำอะไรต้องทำสองครั้งเท่านั้น
หัวเราะมากกว่านี้พูดหัวเราะ พูดไปด้วยพูดไปด้วย
เขาจำอะไรไม่ได้
ลืมเลยจะพูดอะไร
จริงๆแล้วบอกได้เลยว่านักร้องคนนี้ต้องทำอะไรสองครั้ง
ทำไมอะฮะ
เพราะเขาคือเบิ้ล
เบิ้ลกูว่าแล้ว
ปทุมราช
อ๋อ
คิดยังไงเป็นเฮีย
เอ้ยคมเว้ย
คิดยังไงเป็นเฮียเบิ้ล
ดิฉันว่าไม่ใช่ค่ะ
อะไร
ถ้าเขายืนตรงนี้เขาไม่ใช่เบิ้ลปทุมราช
ถ้าเขายืนตรงนี้เขาคือ
เบิ้ลปทุมธานี
มุกพื้นที่
โอ้ย
พี่หอยฟันธงก่อนเลยคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับ
เบิ้ลปทุมราช
มีใครตามพี่หอยไหม
ไม่
ไม่
อีก3คนเหมือนจะเป็นชื่อเดียวกันฟันธงเลยไหม
ขอตอบมั่นใจไปเลยตอบพร้อมกันเนาะ
ได้
อ่ะ
บอกพร้อมกัน
เขาคือ
ครู
ครูเต้
เบิ้ลปทุม
เต้ย
ย
ราช
คุณตอบไปแล้วไงคุณไม่ต้องยุ่งกับเขา
ถอยพูดเองบอกให้พูด
คิดว่าใคร
ครูเต้ย
ครูเต้ยอภิวัตรยังไงก็ต้องเป็นครูเต้ยหัวเสียงอันนี้ขนาดนั้น
ขึ้นมารู้เลย
กัน
เขาก็หมายถึงเข้าใจได้ว่า3คนว่าคุณฟันธงไปแล้ว
อ๋อ ไม่เข้าใจ
ฟันธงว่าเป็น
ครูเต้ย
ครูเต้ย
เต้ยฮะ
ครูเต้ยอภิวัตร
ผมมีหนึ่งเสียงครับนี่คือครูเต้ยครับ
อีกหนึ่งเสียงเป็นครูเต้ยครับปรบมือครับหน้ากากบั้งไฟครับทั้ง3หน้ากากโชว์ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่วันนี้เราจะมีโชว์พิเศษครับ
อีก2 เสียงค่ะครูเต้ยค่ะ เป็นเบิ้ลได้ยังไง
เดี๋ยวทั้ง3หน้ากากจะมา featuring พร้อมๆ
จบไปแล้วนะคะกับการ react หน้ากากบั้งไฟนะคะใช่ไหมหน้ากากบั้งไฟเพลงวันที่ไม่มีเธอนะคะทุกคนคิดว่าหน้ากากบั้งไฟนี้คือใครคอมเมนต์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะว่าหน้ากากคนนี้ว่าหน้ากากบั้งไฟนี้คือใคร มาแอมว่าเป็นครูเต้ยอภิวัตร พี่ขวัญว่าเป็นครูเต้ยอภิวัตรเหมือนกันแล้วทุกคนคิดว่าเป็นครูเต้ยอภิวัตรยกเว้นเสนาหอย คุณคิดยังไงเป็นเบิ้ลปทุมราชคะโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นใครในรอบต่อไปวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้พี่ขวัญกับน้องไมแอมลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปนอนไหมล่ะ ไปเถอะ <laughs>